สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของสระอุนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้สระอุกันพร้อมกันจากคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ
มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย เสียงอุนั้นเป็นเสียงสั้น อุนั้นช่างเขียนง่ายได้ เขียนสระอุ อยู่ล่างไง ตรงส่วนท้ายพยัญชนะไทย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย คำอุมีตัวสะกด ไม่ลดเดินมาเรียงราย กุ้มมุมนุ่มชุ่มชื่นใจ เป็นคำไทยที่มีเสียงอุ มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย
เพลงสระอุก็จบลงไปแล้วค่ะ ทีนี้เรามาสรุปความรู้ที่เราได้จากในเพลงนะคะ สระอุเป็นสระเสียงสั้น เวลาที่เราเขียนจะเขียนไว้ข้างล่างของพยัญชนะต้น อย่างเช่นคำว่า ยออุยุ จออุจุ ดออุดุ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านสระอุเมื่อมีตัวสะกดกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า กออุมอกุม มออุมอมุม นออุมอนุมไม่เอกนุ่ม มออุงอมุงไม่โทมุ้ง เด็กๆฝึกอ่านนะคะ งานที่คุณครูจะมอบหมายให้คือ เขียนคำศัพท์สระอุจำนวน สิบ คำ จากนั้นให้ถ่ายคลิปวิดีโอการฝึกอ่านส่งมาให้คุณครูทางไลน์เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ